ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม ขอขอบคุณ หยินปังปังพลัส สมุนไพรสำหรับผู้ชาย อึด แข็ง ทนนาน พร้อมรบในสมรภูมิรัก
สวัสดีครับ ไม่ต้องแนะนำตัวเลยนะฮะวัย 49 ปีแล้วตามกันตั้งแต่อายุ 17 ปีแล้วครับบางคนก็ดูย้อนหน้าย้อนหลังกันไปดีฮะ เป็นหลักสถิติเป็นหลักโหราศาสตร์ที่เกิดขึ้นจริงครับกับโลกใบนี้ครับในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดทางด้านก้านสมองอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นของการแปลเปลี่ยนหรือการโคจรของดวงดาวในระบบสุริยะจักรวาลครับ เป็นพื้นฐานของหลักวิทยาศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงโดยง่ายทางด้านอารมณ์ครับเพราะคนแต่ละวันย่อมมีพฤติกรรมที่แตกต่างไปจากดวงดาวทิศทางสนามพลังหรือสนามแม่เหล็กของโลก เพราะแต่ละคนที่เกิดมาไม่ทราบหรอกฮะว่าหัวนอนของท่านคลอดออกมาแล้วอิงทางด้านทิศใดวิชาการใดเลย อ้างอิงตามหลักฮวงจุ้ยพิชัยสงครามของพระเจ้าตากครับสามารถทราบได้ทันทีว่าท่านเกิดมาเนี่ยหัวอิงทิศอะไรเพราะนั้นเป็นการปรับแก้ในแต่ละปีครับ ดวงของคนวันพฤหัสครับแน่นอนฮะเป็นครูบาอาจารย์คนครับไม่ชอบให้ใครมาสอนครับระมัดระวังเรื่องช่องท้องในวัย 49 ปีก็เช่นเดียวกันครับรับประทานอาหารต้องระมัดระวังให้ดีระวังเรื่องอาหารเป็นพิษครับ ระบบต่างๆครับระบบการย่อยครับยังคงมีอิทธิพลกับท่านเสมอๆระวังเรื่องช่องท้องอาจมีเกณฑ์ผ่าตัดเลยนะฮะ การผ่าตัดนี่เป็นช่วงภายในร่างกายครับ แต่ว่าอ้างอิงในเรื่องของช่องท้องครับ วัย 49 ปีแล้วครับ มาก็สู่ปลายของชีวิตแล้วฮะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแยะมากมายครับ วัย 49 ปีตำแหน่งของดาวก็ยังคงมีดาวที่มีอิทธิพลกับตัวท่านอยู่นะครับนั่นก็ได้แก่ดาวพฤหัสครับรัศมีการโคจรของตำแหน่งดาวต่างๆเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ไม่มีอิทธิพลดาวดวงไหนที่ส่งผล มากมายกับ ท่านนอกเหนือจากดาวพฤหัสในดวงของท่านนี่เต็มๆเลยครับ แล้วก็ดาวศุกร์ที่ยังควบคุมตำแหน่งของดาวพฤหัสอยู่ คือความสวยงามครับ ยังไงก็แล้วแต่ท่านดูดีตลอดครับในวัย 49 ปีครับเตะปิ๊บยังไกลอยู่นะฮะ เป็นสตรีนี่ยังได้อยู่นะครับ แต่ระมัดระวังครับเรื่องช่องท้องซึ่งหมายถึงวัยทองครับหากเป็นสตรีในวัยนี้เริ่มหงุดหงิดแล้วนะฮะ ไม่ชอบให้ใครมาจู้จี้จุกจิกนะครับระวังให้ดีนะฮะสามีถ้าเปิดชมภรรยาท่านเกิดวันพฤหัสในวัย 49 ปีเขาเรียกวัยทองฮะ วัยที่กำลังจะ หมดสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วจะได้สิ่งหนึ่งสิ่งใดกลับมาครับคิดเอาเองครับ แค่ชี้นำครับแต่ไม่อาจที่จะ ก้าวล่วงในเรื่องของการนำหรือเป็นการสอนบุคคลเช่นนี้ระมัดระวังเรื่องช่องท้องนะครับการเงินการงานความรักนะฮะอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับคงเส้นคงวาครับ แต่เป็นปีสุดท้ายของตำแหน่งดาวพฤหัสที่มีผลกับดาวศุกร์ครับความสวยงามเช่นนี้ เพราะอะไรฮะ อย่าหลงระเริงฮะในเรื่องของการตัดสินใจจนมากเกินไปนักปีนี้วัย 49 งดการลงทุนใดๆทั้งสิ้นอยู่ที่ 50% นะครับไม่ได้ให้ไม่ให้ลงทุนนะฮะ งดลงนิดนึงชะลอลงนิดนึงครับกลับมามองกับกิจการที่คุณสร้างขึ้นมาตลอดชีวิตครับ ย้อนกลับมาครับแล้วทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดครับก้าวไปสู่ การเป็นผู้นำคนอื่นเขาเป็นพ่อแม่เป็นครูบาอาจารย์คนอย่างเต็มตัวแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดครับสำหรับดาวพฤหัสที่กำลังจะจากไปในปีนี้นะครับ มีเกียรติยศมีชื่อเสียงครับอำนาจหน้าที่โชคลาภยังคงไม่มีเช่นเดิมนะครับเพราะคนวันนี้หาโชคลาภจากความฟุกได้น้อยมาก ไม่เหนื่อยเหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์ครับแน่นอนฮะ ขยับตัวถึงได้ตังค์เพราะดาวพฤหัสหมายถึงการ เคลื่อนที่ครับแต่ในวัย 49 ปีครับ ขยับบ้างอยู่กับที่บ้างครับไม่ต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลาครับถ้าเดินทางตลอดบางทีอาจจะหลุดนะฮะ อ้างอิงอย่างนี้ครับในเรื่องของดวงครับ ปีนี้ฮะสร้างกุศลนิดหนึ่งชิ้นหนึ่งครับ สร้างโบสถ์สร้างวิหารถาวรวัตถุครับ และนำระฆังทองเหลืองครับไปบริจาคตามโบสถ์นะฮะเห็นไหมฮะ ชายคาโบสถ์ที่มีเสียงดังครับ ตำแหน่งทิศต่างๆให้ครบทั้ง4ด้านของโบสถ์เลยนะฮะ ประตูโบสถ์หน้าต่างโบสถ์ครับทำไปฮะ สิ่งที่สำคัญที่สุดฮะปล่อยปลาด้วยนะครับปลาที่ใกล้โดนฆ่าในตลาดครับเท่านี้ฮะจะส่งเสริมดวงชะตาของท่านไปในทางที่ดีครับกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรคุณครูบาอาจารย์ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเทวดาที่คุ้มครองตัวข้าพเจ้าอย่าลืมนะฮะ สิ่งที่สำคัญที่สุดครับเจ้าที่เจ้าทางครับ เพราะท่านมีเกณฑ์ชะตามี sixth sense ลางสังหรณ์ครับดีหรือไม่ดีอยู่ที่เจ้าที่เจ้าทางครับหมั่นไหว้พระภูมิเจ้าที่ด้วยนะฮะ ด้วยผลไม้5อย่างธูป5ดอกครับ จะไปไหนก็ตามนะครับ ให้หลังอิงทิศตะวันตกเข้าไว้ตำแหน่งฮวงจุ้ยครับ ทิศตะวันตกสำคัญครับวางแรดสีน้ำเงินเช่นนี้ไปหาเอาเองครับวางน้ำล้น เบาๆสบายๆครับทิศเหนือครับ และทิศตะวันตกครับวางน้ำนิ่งอันคงมีพลังนะครับ นั่นหมายถึงท่านเคยเห็นเจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมฮะหรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ได้ครับที่มีไดไอซ์ออกจากน้ำนะฮะมีกลิ่นหอมด้วยนะฮะ เป็นโต๊ะเป็นสถานที่ทำงานครับจับทิศตะวันตกของมุมห้องครับ เป็นบ้านทิศตะวันตกของมุมบ้านครับเป็นคอนโดมิเนียมทิศตะวันตกของมุมบ้านครับของคอนโดครับห้องเช่าก็เป็นตำแหน่งของมุมนะฮะเท่านี้ครับช่วงหน้าครับมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องดวงอีกแล้วในวัย50ปีท่านอย่าพลาดในช่วง50ปีคนวันพฤหัสช่วงหน้าครับ
ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม
มะเขือเผา นกเขาหลับ ลังเร็วไร้ลีลาเฉื่อยชาทางเพศ กระชับพื้นที่แต่ไม่สำเร็จ ปฏิเสธการรบ สยบคู่ต่อสู้ไม่ได้ ยินปังปังพลัส ปรับรักให้พร้อมรบ สมุนไพรบำรุงร่างกายที่เข้าใจคุณผู้ชายอย่างตรงจุด ยินปังปังพลัส สูตรต้นตำรับจากจีนแผ่นดินใหญ่ บวกกับสมุนไพรอันทรงคุณค่า ด้วยส่วนผสมที่ลงตัว ผลิตโดยเจ้าของสูตรที่ส่งออกมากที่สุดในกลุ่มผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชาย เข้มข้นอัดความฟิตมาเต็มพิกัดทุกเม็ด ยินปังปังพลัสจัดให้ เพียงเม็ดแรกคุณก็ประทับใจ บอกกับใครไม่ได้ คุณต้องลองด้วยตนเอง ตงกัดอาลี หรือปลาไหลเผือก ของขวัญจากพระเจ้าที่เหล่าท่านชายไม่ทราบมาก่อน สารสกัดจากรากปลาไหลเผือกทำให้เกิดการตื่นตัวทางเพศ โดยช่วยให้อวัยวะเพศแข็งตัวดีขึ้นทำให้มีความคงทนในการมีเพศสัมพันธ์ได้นานขึ้น เจ้าโลกและอัณฑะจะมีการเพิ่มขนาดที่ใหญ่ขึ้น ตั้งถังเช่า บำรุงไต เสริมภูมิคุ้มกัน และพลังชีวิต แก้อาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความแก่และความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย โสมจีน บำรุงกำลัง เสริมสมรรถภาพทางเพศ บำรุงระบบไหลเวียนของโลหิตให้ดีขึ้น และช่วยเพิ่มปริมาณอสุจิ ลดการเสี่ยงโรคเบาหวาน ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง หญ้าเขาแพะ บำรุงไตระบบขับถ่าย เสริมสมรรถภาพทางเพศ อบเชยจีน แก้อาการอวัยวะเพศไม่แข็งตัว อาการหลั่งเร็ว บำรุงหัวใจ แก้อาการปวดปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืน กวาวเครือแดง บำรุงสมอง บำรุงร่างกาย แก้อาการอ่อนเพลีย รักษาอาการผมร่วงให้ดำเงางามเหมือนเดิม เสริมสมรรถภาพทางเพศ ปาเก๊ก บำรุงเลือด เสริมการทำงานของไต และเสริมกำลังของเส้นเอ็นให้แข็งแรงขึ้น เพิ่มความฟิตให้ปึงปังของท่านชาย กระตุ้นเลือดให้หมุนเวียนได้ดีขึ้น เหมือนได้กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้ง ยินปังปังพลัส เป็นสมุนไพรสกัดจากธรรมชาติ 100% ใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย ปลอดภัย ไร้สารตกค้าง เรียกความฟิตพิชิตมังกรหลับปลุกให้คืนชีพ ฟิตปังเหมือนมังกรสู้ฟัด พร้อมรบในสมรภูมิรักอย่างเต็มพลัง อึด แข็ง ทนนาน ทานหยินปังปังพลัส 1 กระปุกบรรจุ 30 แคปซูล ราคา 1,900 บาท สนใจสั่งซื้อโทร